ธรรมะคือทางแห่งการรู้จักตนเอง เข้าใจชีวิต และยอมรับความจริงตามที่มันเป็น และสำหรับคนที่เงียบ อ่อนไหว ชอบอยู่กับความคิดในหัวของตนเองอย่างลึกซึ้ง หรือที่เราเรียกว่า อินโทรเวิร์ด คุณอาจไม่รู้ว่า ธรรมะคือพื้นที่ปลอดภัยที่เหมาะกับคุณอย่างแท้จริง ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งการเข้าใจตนเอง ในแบบของคนที่เงียบๆ ที่มีโลกกว้างใหญ่ซ่อนอยู่ภายใน คุณจะพบว่าความเงียบไม่ใช่ข้อด้อย แต่คือพลังของใจที่สงบ ธรรมะจะนำคุณไปสู่การเติบโตอย่างงดงามในความเงียบของคุณเอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คลิปนี้เป็นการบรรยายธรรมะที่ผสมผสานกับหลักจิตวิทยาเบื้องต้น ในมุมของผู้ที่มีบุคลิกภาพแบบ อินโทรเวิร์ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และพิจารณาเนื้อหาอย่างมีสติค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงคนพูดคุย เสียงการแข่งขัน เสียงของความเร่งรีบ บางครั้งคนเงียบ กลับกลายเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน หากคุณเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกเหนื่อย เมื่อต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย รู้สึกสงบได้เมื่ออยู่กับตนเอง และมักใช้เวลาเงียบๆ เพื่อทบทวนความคิดในใจ คุณอาจจะไม่ใช่คนแปลก แต่คุณอาจจะกำลังเป็น อินโทรเวิร์ด อย่างแท้จริง บุคลิกภาพแบบ อินโทรเวิร์ด คือผู้ที่ชอบเติมพลังจากภายใน ไม่ใช่เสียง หรือพลังภายนอก และรู้หรือไม่ว่า ธรรมะในพระพุทธศาสนา ก็เป็นดั่งเส้นทางสงบสำหรับหัวใจเงียบๆเช่นนั้น ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องเด่น แค่มีใจที่พร้อมจะรับฟัง พร้อมจะรู้ และพร้อมจะปล่อยวาง คุณก็สามารถเดินทางไปบนเส้นทางธรรมะได้อย่างมั่นคง บทต่อไปนี้ เราจะพาคุณไปรู้จักความลึกซึ้งของธรรมะ ผ่านสายตาและหัวใจของคนเงียบๆอย่างคุณ บทที่หนึ่ง อินโทรเวิร์ด คือใคร และธรรมะช่วยอะไรได้บ้าง คำว่า อินโทรเวิร์ด ไม่ได้หมายถึงขี้อาย หรือเก็บตัวผิดปกติ แต่มันคือบุคลิกของผู้ที่รู้สึกเติมพลังเมื่อได้อยู่กับตนเอง คนที่มักคิดก่อนพูด ชอบใช้เวลาเงียบๆ ไตร่ตรอง และมักมีโลกภายในที่ลึกซึ้งมากกว่าใครที่จะเข้าใจ หลายครั้ง อินโทรเวิร์ด ถูกเข้าใจผิดว่าหยิ่ง ว่าแปลกแยก หรือแม้กระทั่งว่ามีปัญหาในการเข้าสังคม แต่ความเป็นจริงคือ อินโทรเวิร์ด เพียงแค่เลือกว่าจะใช้พลังชีวิตกับใคร และเมื่อใด ในโลกที่เร่งเร้า อินโทรเวิร์ด จึงมักรู้สึกเหนื่อยง่าย เพราะพลังภายนอกมากเกินไป ทำให้รู้สึกหมดแรงทางใจ และนี่เองที่ทำให้ธรรมะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเยียวยาใจเงียบๆเหล่านั้น ธรรมะคือความจริงที่ไม่ต้องอธิบายเสียงดัง คือแสงสว่างที่เกิดขึ้นในใจโดยไม่ต้องเปิดไฟภายนอก และคือเพื่อนร่วมทางที่เงียบ แต่ไม่เคยทิ้งคุณเลย บทที่สอง ความเงียบคือพลัง ไม่ใช่ความอ่อนแอ เคยไหม คุณพยายามจะพูดออกไป แต่เสียงในใจก็ดังพออยู่แล้ว เคยไหม คุณอยู่ในวงสนทนา แล้วรู้สึกเหมือนหลุดจากโลกภายนอก แต่กลับเข้าใกล้โลกภายในของตัวเองยิ่งขึ้น ความเงียบที่คุณมีไม่ใช่จุดด้อยอย่างที่โลกบอก แต่คือพลังของสมาธิที่ซ่อนอยู่ ธรรมะในพระพุทธศาสนาคือการเข้าใจรูปนาม และการตามสิ่งที่รู้เกิดขึ้นภายในอย่างละเอียด สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยความนิ่ง ความลึกซึ้ง และความเข้าใจในตนเองอย่างแท้จริง อินโทรเวิร์ตมีความสามารถเฉพาะตัวในการรับรู้โลกภายในได้อย่างยอดเยี่ยม จึงเหมาะอย่างยิ่งกับการปฏิบัติธรรม เช่น การเจริญสติ การเจริญภาวนา การเดินจงกรมอย่างสงบ เพราะไม่ต้องมีเวที ไม่ต้องมีคำพูด ขอแค่มีใจที่รับรู้ และยอมรับ ยอมอยู่กับความเงียบ นั่นแหละคือการเดินบนหนทางแห่งธรรมที่แท้จริง บทที่สาม สันโดษ ศิลปะของอินโทรเวิร์ตผู้รู้จักพอ คำว่าสันโดษในทางธรรมะ หมายถึง ความยินดีในสิ่งที่มี ความไม่ปรารถนาในสิ่งเกินจำเป็น และความไม่ยึดติดกับวัตถุ หรือแม้แต่คนรอบข้าง สำหรับคนอินโทรเวิร์ตที่มักไม่ไขว่คว้าความสนใจจากผู้คน และชอบใช้เวลานิ่งๆกับตนเอง การใช้ชีวิตอย่างสันโดษไม่ใช่เรื่องยากเลย ตรงกันข้าม มันอาจจะเป็นทางธรรมโดยธรรมชาติของพวกเขาด้วยซ้ำ เมื่อมีน้อย ใจก็เป็นอิสระ เมื่อไม่ต้องพยายามครอบครอง ใจก็ว่าง และเมื่อไม่ต้องมีใคร ใจก็สงบ ธรรมะจึงเหมือนเพื่อนเงียบๆ ที่อยู่กับคนเงียบๆ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย บทที่สี่ อยู่กับตัวเองอย่างไม่ทุกข์ คนอินโทรเวิร์ตมักมีความสุขเมื่อได้อยู่กับตัวเอง บางครั้งเมื่อใจไม่มั่นคงพอ ความเงียบอาจกลายเป็นความเหงา และความลำพังอาจกลายเป็นความทุกข์ ธรรมะสอนว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง อารมณ์ทุกข์ สุข เหงา เบิกบาน ล้วนเป็นของชั่วคราว เมื่อเราเงียบ เราจะได้ยินเสียงในใจชัดขึ้น เสียงนั้นอาจเป็นความกลัว หรือความเศร้า แต่เมื่อมีสติ เราไม่ต้องหนีจากมัน แค่เฝ้าดูอย่างอ่อนโยน ไม่ตัดสิน การอยู่กับตัวเอง จึงไม่ใช่การหลบโลก แต่คือการกลับมา ฟังใจอย่างแท้จริง บทที่ห้า อินโทรเวิร์ดกับสติ คู่แท้แห่งการภาวนา อินโทรเวิร์ดมักมีความสามารถในการตั้งใจฟัง ตั้งใจคิด และมองลึก คุณสมบัติเหล่านี้คือพื้นฐานของการฝึกสติตามหลักพุทธธรรม สติไม่ใช่แค่การรู้ตัวขณะเดินหรือยืน แต่คือการตามรู้ใจตัวเอง ขณะกำลังโกรธ ขณะกำลังสุข หรือแม้แต่ขณะกำลังนิ่ง คนอินโทรเวิร์ดอาจฝึกสติได้ลึกซึ้ง โดยไม่ต้องออกเสียง ไม่ต้องแสดงออก แค่เฝ้าดูใจอย่างต่อเนื่อง ด้วยความเข้าใจ การเจริญสติในชีวิตประจำวันเช่น การล้างมือด้วยใจที่รู้ การกินข้าวอย่างรู้รส การเดินด้วยความรู้สึกเท้า สิ่งเหล่านี้คือการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง และคนเงียบๆแบบอินโทรเวิร์ดสามารถทำได้ดียิ่งกว่าที่คิด บทที่หก ศีลที่ปกป้องใจอ่อนไหว คนอินโทรเวิร์ดมักมีหัวใจที่อ่อนไหว รู้สึกง่าย สัมผัสความรู้สึกคนอื่นได้รวดเร็ว และมักเจ็บปวดง่ายกับสิ่งที่ผู้อื่นอาจไม่ใส่ใจ ธรรมะจึงเสนอ ศีลเป็นเกราะป้องกันใจ ศีลไม่ใช่ข้อห้าม แต่คือเครื่องมือปกป้องจิต เมื่อเราไม่พูดร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ล่วงละเมิด จิตจะไม่ตกต่ำ ใจจะไม่สั่นไหว แม้โลกจะเสียงดังขนาดไหน ใจเราก็ยังเงียบ คนอินโทรเวิร์ตที่ยึดศีลเป็นหลักในชีวิต จะสามารถอยู่ในโลกอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องหนีโลก และไม่ต้องฝืนตัวเอง บทที่เจ็ด อินโทรเวิร์ตกับสมาธิ เส้นทางสู่ภายใน สมาธิไม่ใช่เรื่องของพระเท่านั้น แต่คือการฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างมั่นคง และสำหรับอินโทรเวิร์ตนั้นที่ชอบอยู่เงียบๆ และใคร่ครวญ สมาธิคือเครื่องมือเปลี่ยนความเงียบเป็นพลัง ยิ่งเราสงบ ใจยิ่งเห็นชัด ยิ่งเราไม่วอกแวก ปัญญายิ่งเกิด อินโทรเวิร์ตจึงเหมาะกับการฝึกสมาธิอย่างลึกซึ้ง เพราะพวกเขารู้จักวิธีในโลกของตน และเมื่อใช้ธรรมะเป็นผู้นำทาง โลกภายในนั้นจะกลายเป็นแดนพ้นทุกข์ บทที่แปด อยู่กับโลกอย่างไม่หลงโลก อินโทรเวิร์ตอาจไม่ชอบการเข้าสังคม แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหลบหนีผู้คน กลับกัน ธรรมะสอนให้เราอยู่กับโลกอย่างไม่หลงโลก คุณไม่จำเป็นต้องฝืนยิ้มให้กับใครทุกคน คุณไม่ต้องพูดให้ถูกใจทุกคน แค่พูดด้วยเมตตา ด้วยความจริงใจ และรู้ว่าคำใดควรพูด คำใดควรสงบ นั่นแหละคือธรรมะของการสื่อสารอย่างมีสติ บทที่เก้า ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความหมาย อินโทรเวิร์ตมักเข้าใจว่า ความว่างไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไร้ค่า แต่คือ พื้นที่ว่างที่ให้ใจได้พัก ได้ฟัง ได้เติบโต ธรรมะในพระพุทธศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่า สุญญตา คือความว่างจากอัตตา ความยึดติด ความปรุงแต่ง เมื่อเรายอมวาง แม้แต่ตัวเราเอง ใจก็เบาสบาย อินโทรเวิร์ตจึงมีแนวโน้มเข้าถึงธรรมะสายลึก ที่เน้นความสงบ การวางใจ และการเป็นอิสระจากทุกสิ่ง บทที่สิบ ความเงียบก็มีแสงสว่างของตนเอง คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดัง เพื่อให้โลกเห็นว่าคุณมีค่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใคร ธรรมะสอนว่า แสงสว่างที่แท้จริง คือแสงจากภายใน และคนที่สงบ คนที่รู้ใจตนเอง คือผู้ที่พร้อมจะปล่อยแสงอย่างอ่อนโยน แต่เปี่ยมด้วยพลัง อินโทรเวิร์ตหลายคนอาจกลายเป็นผู้ที่เข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งที่สุด เพราะเขาจะใช้เวลาอยู่กับใจมากกว่าใครๆ สุดท้ายนี้ ขอให้คุณภูมิใจในความเงียบของคุณ ขอให้คุณเห็นว่าความเงียบไม่ใช่ข้อด้อย แต่คือสะพานพาคุณเข้าหาธรรมะ ขอให้คุณอยู่กับความรู้สึกของตนเอง อย่างอ่อนโยน อย่างไม่ตัดสิน และเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจสั่นไหว จงกลับมาฟังธรรมะ ที่กำลังพูดกับคุณอย่างเงียบๆอยู่เสมอ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หากท่านเป็นอินโทรเวิร์ตและธรรมะคือทางของใจท่าน ขอจงเจริญในธรรม ขอจิตใจของท่านสงบ เบา และเปี่ยมด้วยแสงภายในใจเสมอ สวัสดีค่ะ